สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมวิธีการทำเล้งซุปเปอร์เล้งนะครับผมเป็น กระดูกสันหลังของหมูนะครับ เมนูนี้อร่อยมากเลยนะครับผม
Under your spell.
วิธีการทำนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับผมหั่นพริกทุบกระเทียมอย่างนี้นะครับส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 ับกระเทียมครับผม
I can already
ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่นะครับ
feel it
แล้วแต่ความชอบนะครับผม
is taking over. Can we take our time?
นี่หน้าตาพ่อค้านะ
I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together.
หน้าตาคนทำ ตามด้วย ซอย ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงตามใจชอบนะครับผม มีน้ำปลา น้ำตาลผงชูรสนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็ต้องเป็นพริกทอดนะครับ นี่ครับ ใส่พริกทอดเพื่อความหอมแล้วก็ความเผ็ด ความแตกต่างนะครับ นี่เลยวันนี้จัดเสิร์ฟพร้อมหม้อไฟร้อนๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่โอ้โห ดูเฮียหนวดตักขึ้นมานะครับ ไอออกเลยนะครับผมนี่เป็นไงครับ นี่วางจัดเรียงซะหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม นะครับ เลี้ยงเปื่อยๆเลยนะครับผม นี่ครับแล้วก็ตักน้ำซุปนะครับผม
I can't
ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้นะครับ
our friends. Oh, it's like we were meant to
แบบนี้เลย
All I wanna
ราดน้ำซุปลงไปอย่างนี้เลยนะครับผม
skin. Oh, let
แล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชม
you take your time
เห็นแล้วหิวข้าวเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม
makes everything
ข้าวสวยร้อนๆเนอะ คงจะอร่อยน่าดูเลยใช่ไหมครับผมแล้วก็ราดลงไปที่เล้งอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม ครับโอ้โหแบบนี้เลยครับผม น่าทานไหมล่ะครับ ดูครับดูสีสันหน้าตา ดูครับดู นี่ครับความละมุนละไม น้ำซุปนี่ผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า เนี่ยเฮียหนวดที่ทำอร่อยมากเลยนะครับสำหรับน้ำซุปต้มเล้ง ซุปเปอร์ตีนไก่อะไรพวกนี้ครับ อร่อยที่สุดถึงอร่อยมากๆระดับโลก สำหรับผมนะครับ นี่ มัวแต่พูดอยู่นั่งรอ รอกินข้าวรอนานมากครับผม กว่าจะได้กินนะฮะ รอนานนานมากครับผมอ่ะ สงสัยจะมาเสิร์ฟแล้วล่ะครับผมเตรียมตัวแล้วนะ นี่พ่อค้ามาเสิร์ฟเองเลยนะครับผม นี่เป็นไงครับ เดินมาเสิร์ฟเลยนะเฮียหนวดนะ
Is precious. I want this feeling forever.
ร้านนี้จุดไฟมาไฟลุกเลยนะครับผม
Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I
เสิร์ฟด้วยตามด้วยข้าวสวยนะครับหนึ่งจาน มาครับท่านผู้ชมมากินซุปเปอร์เล้งร้อนๆนะครับ ลองชิมดูโอ้โหมาครับชิ้นใหญ่ๆไปเลยครับผมความร้อนนะครับ ซีซาดไปเลยนะครับผม ต้องเปลี่ยนช้อนหน่อยครับ กินได้กินอร่อยหน่อยวับเป็นไงครับผม สุดยอด เติมน้ำซุปเข้าไปหน่อย สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆ อร่อยมากครับผม น้ำซุป โอ้เด็ด เด็ดแฮงครับผม เล้งซุปเปอร์เล้ง โอ้
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.